สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนายเมงงอดอีกแล้วนะครับ ในรายการ Food Eat นะ วันนี้ก็มีขนมมารีวิวให้น้องๆชม นะครับผมนั่นก็คือ ตาตา นะครับผมเป็นลูกอมช็อกโกแลตนะครับผม เป็นของ Rilakkuma นะครับ ซึ่ง ในกล่องนะครับ จะมีแถมเป็น บ้าน Rilakkuma นะครับ ก็มีให้เลือกหลายๆคอลเลคชันนะครับ นี่เลยตามด้านหลังนี้เลยนะครับ ก็จะมีแบบบ้านแบบนี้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  นะครับผมแล้วก็ ตรงที่กล่องนะก็จะมีแสดงว่า เหมือนแสดงวิธีทำนะเป็นแสดงวิธีทำว่าเนี่ยเอาบ้านมาประกอบ ตามขั้นตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่าจะได้ เอาบ้านเนี่ยมาประกอบกันเนาะ นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับผม จะได้รู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็ระวังนะครับเด็กๆถ้าใช้มีดใช้อะไรก็ ให้ผู้ปกครองช่วยดูนะครับ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเอานะโอเค เราแกะออกมาเลย แกะออกมาเลยนะครับ เราจะได้บ้านแบบอะไรเอ่ย ติ๊ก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  โอ้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องเปล่าแล้วไม่มีอะไรนะครับด้านหลังก็จะมีนี่เลย นะครับ เห็นไหม นะครับเป็นแสดงวิธีการ ทำนะครับ วิธีการประกอบ บ้าน Rilakkuma นะ เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เป็น ห่อขนมลูกอมนะเดี๋ยวเรามาแกะดูก่อนว่า ไอห่อขนมลูกอมเนี่ยมันกินได้ไหม นะครับผม หน้าตาเป็นยังไงลูกอมอ๋อนี่เลยเหมือน เมล็ดอันนี้เลยอะเหมือนเม็ดอะไรนะ M&M นะครับเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวเรามา ประกอบ รูปร่างกันก่อนนะครับประกอบบ้าน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้แบบบ้านแบบอะไรนะครับนี่เลยติ๊งติ๊ง เป็นนะครับเห็นไหมหน้ากล่องกับที่เราแถมมามันจะไม่เหมือนกัน ใช่ไหมครับไม่เหมือนกันแสดงว่าตอนเราซื้อเนี่ย มันจะสุ่มมาว่าเราจะได้บ้านแบบไหนฮ่าฮ่าเอ๊ะแบบนี้ก็สนุกดีเนาะ นะครับผมนี่เลยเราได้บ้านแบบที่ นี่ฮะแบบที่4นะครับบ้านกาน้ำใช่ไหม ก็หน้าตามันเป็นบ้านกาน้ำนะครับมาเดี๋ยวเรามาประกอบเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับเราก็ต้องนี่แกะนี่ก่อน มันก็มีขั้นตอนนะครับ มีเลยนี่อันดับหนึ่งนะฮะแกะหนึ่งก่อนเลย แกะบ้านกาน้ำออกมาก่อน ทึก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  แยกชิ้นประกอบ หนึ่งอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งหลังจากที่เราแกะกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เรียงตามลำดับที่ เรียงไว้ในนี้ นะครับก็คือเรียงลำดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม ลำดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะเอารูป กาน้ำนะครับขึ้นมาประกอบกับนี่รูปแฮมเบอร์เกอร์มั้งเนี่ยรูปแฮมเบอร์เกอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ดูว่าเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับมี Q นะครับ Q ก็เข้า Q นะ Q ก็เข้า Q <laughs> นะครับพับหน่อยโอเค แล้วก็เสียบเข้า P นะครับก็เสียบให้เขาให้แน่นไปเลยโอเค นะครับเราก็จะได้รูปนี้ละ นะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อน โอเคต่อมานะครับก็ทำชิ้นนี้เลยต่อ ผมว่ามันน่าจะทำมาผิด เพราะว่าถ้าใส่แล้วมันจะใส่แล้วมัน ไม่ได้กันนะครับตัวนี้ ก็นี่เลย นะนี่เลย ก็พักไปเลย นะครับต่อมาก็นี่เลยนี่ J กับ K ก็ใส่กันไป อ่ะ เสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ถึงขั้นตอน นี่เลยนะ ประกอบเข้าฐานก่อน โอเค แล้วก็ตามด้วยที่เราได้ประกอบไว้คือตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ โอเค อ้าวเจ็บแล้ว นะ ก็จะได้เป็นบ้านนี่เลยมองเห็น มีมิติด้วยเห็นไหมครับ ต่อมาเราก็นำนี่เลยมาประกอบ ชายบ้านเขาเรียกชายคา นี่เลยเห็นไหม Rilakkuma โอเคต่อมาแล้วก็นี่ หลังคานะครับ มีเป็นบ้านต้องมีหลังคาเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าฝนตกแล้วมันจะรั่ว นี่หลังคาแล้วก็ใส่ลงไปเลย นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของหลังคาก็ใส่แล้ว ต่อมาเราก็ใส่ตัวนี่เลย Rilakkuma ลงไปมันบอกให้ใส่ S ตรงนี้ นะ แล้วก็เสียบลงไปเลย ตึง ตึงนะครับ นี่ไงโอเค เสร็จแล้วนะครับผมบ้าน Rilakkuma เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสวยงามไหมครับผม นะ ก็พอดีว่า ขนมชุดนี้หาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ ใกล้บ้านนะครับ ผมว่ามันน่าจะเพิ่งเอามาขายหรือเปล่า เพราะผมเพิ่งมาเห็นเหมือนกันนะครับ ก็บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ลองทานขนมกันดูดีกว่าว่า ขนมตัวนี้ ที่มันแถมมาเนี่ยมันทานได้ไหม นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองทานกันดูก่อนนะครับ ต่อมาเป็นขนมดีกว่า ว่าขนมเนี้ยมันกินได้จริงๆหรือเปล่า ก็ลองดูนี่โอ้สีสวยๆทั้งนั้นเลย นะเห็นไหมเป็นลูก อมช็อกโกแลตนะครับก็เคี้ยวได้ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิว หรือว่าการ ประกอบบ้าน Rilakkuma แต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับ เด็กๆหรือท่านผู้ชมนะฮะดูจบแล้วก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ใต้คลิปนะครับ เพื่อจะได้ ติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะออกต่อนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ